ตอนที่ 22 แล้ว ปีกที่ถูกผูกมัด เริ่มเลย หลังจากที่โดโรแวนโดนลากตัวมาเราก็ตามมาติดๆด้วยความหัวร้อน <laughs> นี่ภาคม้วนตัวลงมาเพื่ออะไรไม่รู้ลงมาดีๆไม่ได้ก็แล้วก็โชว์ศักยภาพของพลังนะ ไอ้ยะ ว้าว
You made it here.
แกมาถึงที่ ได้แสดงว่าแกก็มี
It seems that congratulations are in order.
ฝีมือพอตัวบ้างอยู่แล้วนะ
I thought you were just a fraud, you know,
ข้านึกว่าแกมันแค่ตัวกระจอก
but you've surprised me.
แกทำให้ข้าแปลกใจจริงๆเลยว่ะ
Maybe I was wrong about you.
ข้าคงคิดผิดไปเกี่ยวกับแกนะ
Is there still hope for you to embrace your true self?
แกพร้อมจะ ยอมรับ ตัว ตนที่แท้จริงของแกไหมล่ะ
You're insane!
มึงบ้าวะ
What are you rambling about?
พูด บ้าอะไรของมึงวะ
We are not here to parley with the likes of you.
เราไม่ได้มาเพื่อเจรจา
You're a monster!
แกมันช่วยช้า
Donovan!
ตำรวจอยู่ไหนป
Set him free!
ล่อยเขานะ
Such insolence.
หวัดดีจริงๆ
Do you even realize how powerful you've become?
แกไม่รู้ไงว่าเรามีพลังมากแค่ไหนกัน ไม่รู้จะมาแล้ว
Can't you see she made me a goddess?
ไม่เห็นหรือว่าเธอทำให้ข้ากลายเป็นเทพเจ้านะฮะ
We wield divine beings and mortals.
เรากลายเป็นเทพเจ้าของมนุษย์สิ่งที่สมบูรณ์แบบ เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจอีกนะ
Perfect beyond human understanding.
เว้ย
I even considered the possibility of saving your worthless lives.
ข้ากำลังคิดที่จะไว้ ชีวิตอะไรค่าของแก
You had the opportunity
แต่ลืมซะเถอะ
to be purified,
แกมีโอกาสรับค่าแค่นั้นละ
and you squandered it.
แกทำลายมันไปแล้ววะเฮ้ยไอ้หนู
You know, one thing I cannot tolerate
รู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ข้าทนไม่ได้จริงๆนั่นก็คือ
is a lack of gratitude.
การเนรคุณ ตอนนี้กูเนรคุณมึงตอนไหนวะ
It is decided then,
และข้าตัดสินใจแล้ว
you die as a being.
แกจะต้องตายอย่างอัปยศ
Your suffering may actually take you close to your limit,
ความเจ็บ ปวดอาจจะทำให้ แกใกล้ขีดจำกัดมากขึ้นก็ได้
and you may even taste perfection
ดังนั้นก่อนตายแก อาจจะได้ลิ้มรสความสมบูรณ์แบบก็
before you are slain.
เป็นได้นะ
Only to know that you will never be worthy.
และรู้ไว้ด้วย ว่าแกไม่คู่ควรกับมันเลยว่ะ เอาละเว้ยเฮ้ยมา
He must be struggling with his daughter.
เอาดิเฮ้ย แล้วกูจะตีมันยังไงวะ
His will must be nearly annihilated by now.
เว้ย
Let's focus on Armina then.
เฮ้ย ไปไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยตีก็ไม่ได้
We won't be able to help him as long as she is here.
อ๋อต้องใช้นี่เหรอ ใช้สีแดงไหมเราอะไรตามหลังกูมาเนี่ยฮะ เฮ้ยกูตีมันไม่เข้าเลยเว้ย
My powers. I must be careful.
-1
Do you really think Donovan cared for you?
เอ้ยทำไมกู ตีมันไม่เข้าวะ เอ้ยตีเข้าแล้ว เว้ย
You were just an excuse to deny
คิดไปเอง
his failings.
ตีเข้าอยู่
She is shielding herself with her aura.
ไม่ต้องเปิดก็ได้นี่หว่าใช่ไหม
Jaded.
เฮ้ย
And she will fall,
ไม่เข้ายากจังเลยอ่ะ
just like them.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดิ เออนี่แน่วาย น่าจะมีให้กด F บ้างเนี่ย
Oh, is there anything wrong?
เอามาเลยดาบคู่สู้ชีวิตของข้าพเจ้าเอง
Have you realized the futility of your petty defiance?
น่ะ โอ้ตัวนี้ยากน่าดูอ่ะ เฮ้ย
She shaped her energy into those globes.
เฮ้ยดูดิ
I'll make sure you get this photo.
กูทำอะไรไม่ได้เลย อะไรตามหลังกูมาวะ
You should not worry about the Shapeless.
โอ้
Your current predicament is much more concerning.
S S ตีได้ โอเค ตีบอล
Fire alone.
ตีบอล ตีบอล
I'm fading away.
ไม่อ๋อเดี๋ยวอุ้ยเรียบร้อย
We must
สวยดิ
You'll not escape this time, wings or not.
เอาสิเว้ย คุกเข่างามๆเลยวาย ตานี้แหละ
You will pay for this.
ไอ้กูจับมัดแล้วแหละมัดอยู่เฉยๆแล้วก็ตีนะคน
This is too
นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
Another barrier.
ทำอะไร ตีสินะ
It's not impenetrable. Not to our powers combined.
วาย แตก
I won't waste this chance.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจก่อน เอ้ยปล่อยดิ กูอยู่ข้างในแล้วเว้ย อยู่ข้างในตัวเธอแล้วนะ เรียบร้อย เหมาะเจาะเลยนี่นะ
Oh no.
แตกแน่
It's happening.
แตกแน่ แตกแน่ ชาร์จ ดูเต็มบ้างที ปักดาบลงตรงพื้นแล้วก็ตู้มเอาไม่มี damage ที่อะไรเลยมันฟื้นก่อนสัตว์
You won't do that again.
แล้วมันหลบไงวะเนี่ย ต้องดูท่าดีๆ
Root, there's more.
อะไรวะ โอ้ action เยอะเหลือเกินตัวนี้ กลายเป็นเทพเจ้าเลย จะยาก ไปไหนเนี่ยฮะ
Chaos be damned. She's out of reach.
โอเค เราขึ้นไปเฮ้ย
We can use the debris.
ระเบิดเหรอ เออเนี่ย
I'll show you the way.
ถ้าเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย
Let's go get her.
กูจบไปนานแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้ย เอ้า
Now you've pissed me off.
น่าส้นตีนเอ้ย
To be beaten by a lowly chimera. Jaden and Jared were such a disappointment.
Chaos.
มันไส้ออกไป กูจะถึงตัวมันอยู่แล้ว
I am dispersing my efforts.
เปิด
I should have just killed you on that bridge. You've been such a waste of time.
ก็แล้ว กูเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย
I pushed it too far.
เปิด โอ้ย
Poor children, doomed to crawl like worms.
โอ้เอ้า เชี่ยอะไรมาชนกูวะ
Will I soar the sky, unparalleled in my godly grace?
มึงเอาหรอวะฮะ ได้มึงเอาธนูกูไป เดี๋ยวก่อน เออนี่แหละ เอาโอ้โหกูทำตั้ง ไงวะเฮ้ย
Are we pure enough to make you bleed?
เรียบร้อย
No, it's impossible.
เอส
You can't do this to me.
เอาเปลี่ยนไปดิ
You're nothing. Unworthy.
ดับคู่กู
You have overstayed your welcome in our new world.
ไปเลยเว้ย
It is time for you to leave it.
Careful! She's creating more blur.
แก อะไรอีกเฮ้ย อ๋อ ข้ามแม่งเลย
I'm fading away.
ไม่เจ็บไม่คันเว้ยกระจอกว่ะ เริ่มเจ็บแล้ว
It will be enough.
สวยดีครับสวยดีครับสวยดีครับ สวยดีครับ สวยดีครับสวยดีครับว้าวสวย อะไรโอ้ยโชว์ขึ้นมาดูดิ เอา
You can't do this to me. You're nothing.
โหจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยยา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 
My power.
เวลา
I must be careful.
อะไรอีก
No, don't you!
ไม่นะแก ดูถูกกูเกินเนี่ยเทพเหรอฮะขอบคุณมาก กูพูดไม่ออกเลยเฮ้ยอะไรตรงกลางวะ เฮ้ย แกทำนั้นได้ดีมากจริงๆสินะ ฮะ ข้าเบื่อกับการบ่นของเธอเรื่องเทพเจ้ามานานแล้ว อ้าวใครไม่ล่ะ เธอใช้ชีวิตของเธอดูถูกข้า และ ดูเธอตอนนี้สิ เป็นแค่บ่าวรับใช้ของเด็กบ้าเด็กที่ไม่รู้จัก รู้ถึงการมีอยู่ของข้า แล้วข้าจะตอบแทนแกยังไงดีล่ะ แกทำให้ข้ามีอิสระแล้วแต่ว่าคาเมล่าในตัวของ อีเนี่ยซาบิน่าอาบิน่าโอ้ใช่ใช่ใช่ครับแล้ว ข้าจะมาเป็นแกจะมาเป็นสมบัติชิ้นต่อไปของข้า เพราะข้าน่ะเก่ง ในการฆ่าคือศิลปะแต่ข้าคือจิตรกรยังไงล่ะ <laughs> อุ้ยว้าว อยู่ตรงไหนไม่อยู่นะไม่อยู่ตรงนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูขยับเมาส์ ออกไหมล่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยต้องหลบอ่ะ หลบก่อน อยู่นั่นเอง ฟรี ธนูเลย
Show yourself, you bastard!
ตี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 ต่อด้วย นี่เลย เฮ้ยกูขยับเมาไม่ได้เว้ยเอาเฮ้ยเอาไหนวะ เอาเลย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 ฮะ เฮ้ยหลบหลบหลบไม่ทัน ดีนะอัพตัวมาเฮ้ยตัวตรงกลางแล้วกัน ไม่ใช่อู้นะตรงนั้นนี่ตรงนั้นนี่ใช่แล้วตรงนี้แหละ
We'll do this the old-fashioned way then.
เฮ้ย อะไรเล่าฮะ แกทำอะไรตรงนี้ล่ะฮะ ฮะ ตามคู่สู้ชีวิตกู
And I don't mean to get hit.
เอาเลยลูก เอาเลยพ่อ
Finally, we found a way to shut you up.
เอามัน ดูเขาแหวกเรากูไปอะไรข้างบนเล่า เออ อืมอืม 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 เอาเฮ้ยขยับมาไม่ได้อีก ตัวไหนตัวนี้ไหมไม่ ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ไหมไม่ โอ้โหโอ้โห ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม ไม่ตัวนี้ไหม เอาตรงไหนก็ได้ ตีก่อนเลยอ่ะ
Wrong one.
เอาตรงนี้ ปิว เฮ้ยเฮ้ยหลบ
We'll do this the old-fashioned
เดี๋ยว ปุ๊บ
way then.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้อยู่นั่นนั่นเองเหรอไม่สาวน้อย เทพอะไรวะฮะ เทพอะไรนะฮะ This is เฮ้ย เฮ้ย ไปละ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นข้างหน้า เจอแล้วเว้ยฮะ ภาพก็ลางๆเหมือนกัน แสดงว่า ตัวไหนก็เหมือนกัน
Show yourself, you bastard!
เราต้องจัดการให้หมดทุกตัว จึงจะสำแดงฤทธิ์สินะไอ้พวกเด็กน้อย เอาเลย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 นั่นแหละ <laughs> เอา หายตัวละ สวย ตีหนึ่งที หลบแบบดิจิตัลนะไอสัตว์ ไม่รู้ตัวไหนคุณเล่นหมด
Damn, wrong one.
บาจริงผิดพลาด เล่นไงโอ้โหยังไงเดี๋ยวก็ถูกกันนะ จะตายแล้วเทพเจ้าเหรอ เทพเหรอเทพเหรอ มาเลย เทียบเลยฮะ เฮ้ย เอ้า
You filthy parasite!
ไอ้ปรสิตโสโครกแกว่าได้ทำอะไรร่างกาย ให้ข้าเปเปื้อนหรอก ตาข้ามองไม่เห็น แต่ นางสารเลว แกต้องเสียใจแกไม่รู้หรอกว่าข้าทำอะไรกับแกได้บ้าง เอาคุณปัง ข้าไม่ต้องการแกแล้วไม่จำเป็น อ้าววาย แสดงว่าได้สติละ เฮ้ย เอ้ยมีวาร์ปด้วย ขึ้นไปข้างบนไม่เอากระโดดอีกนะอย่าชนะเว้ยโอ้ฮะฮะ ปาเลเซอร์เหรอ
We cannot stop her
อะไรอ่ะ ระเบิดก่อนเลย โดนไม่โดนไม่รู้ใช้ก่อนโอ้โดนแค่นั้นเอง ต้องหลบสินะ โอ้โห โอ้ยนี่ ยิงยิงยิง ยิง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 มันให้หลบอย่างเดียวไหม หลบก็ได้ โอ้ยโอ้ย ยิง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  ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย อะไรอะ ลงมาสิจ้าไม่คุณ ศาสตร์แล้วเนี่ย เดี๋ยวกูจะเอาศาสตร์ยัดเลยเนี่ย ศาสตร์แห่งความเที่ยงธรรมนะ เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลไงล่ะฮะ หลบแบบดิจิตอลอีกทีนึงแล้วก็ซัดแม่งเลยหน้าหมีเอา
Not even her, if that's what it takes.
ขยับเข้ามาบ้างไม่ใช่ให้กูไปหาอย่างเดียว หน้าหมี หลบ หลบได้ไงวะไม่รู้อุ้ย ชิบ หายแล้ว
We have a score to settle.
หลบ หลบ
You and your friend have caused enough.
หลบอีก
Let me help you solve your little dispute.
สวย ถอยซะถอยซะโอ้โหดูแหวกจากข้างหลังไม่อยากดูจากข้างหลังเลยอยากดูจากข้างหน้าข้างๆก็ได้วะ คือจะได้เห็นถูกว่า มัน เป็นยังไงนะทำไมคุณพูดติดขัดด้วยวะหลบไม่พ้น หลบไม่พ้นไม่พ้นไอ้สัตว์ อันนี้ก็หลบพ้น หลบไม่พ้นไอ้เหี้ย ตีตีหลบ
Defenseless, at his mercy.
เลย หลบ พ้น
And it was all because of you!
หลบหนึ่งไม่ทีสอง หลบสองฟึบฟึบ โอ้สวยโอ้ดีมากรุด จบด้วย นี่ <laughs> ดับคู่ลูกรักไอ้สัตว์ อ้าว ยัง ไงต่อ
Let's see what you're made of, goddess.
ดูสิว่า เธอจะทนได้อีกนานแค่ไหน อ้าว
It can't
ไม่
end
มันต้องไม่จบแบบนี้ ก้ม หางปิดไว้ <laughs> ข้าจะฆ่าแก ใครกันแน่ที่จมกองกับพื้นอ่ะไอ้อุ้ย ไอเนี่ยเอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย อีนางโง่ แกโกรธข้าทำไม ได้อะไรจากความโกรธนี่ โอ้ใครจะทำให้แกตาย เพราะพวกมันแน่ข้าจะฆ่าแกเองอ๋อ ไอ้สารเลว ปล่อยข้านะ <laughs> ไปทางเราพี่หน้า เราจะต้องตายไปด้วยกันล่ะนะ เฮ้ย แกจะตายจากโลก ไปด้วยมือของข้า อุ้ย ช่วยด้วยขอร้องละ ช่วยข้าด้วย ก็หายเหลือแต่ก้อนไว้ ให้กูจัดการสินะเนี่ย กูไปอยู่จุดกึ่งกลางแล้วนะ บอกว่า อีกไม่นานไบรอากับรูทก็จะ ได้เป็นคาเมรา ไม่ใช่สิ ได้เป็น monster ไปอ่ะ ข้ารู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่
You're not trying to stop me.
เจ้า ไม่คิดจะหยุดข้าเหรอ
No.
ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้โหยหาพลัง
But it will be up to us to help Donovan
แต่ไม่เกี่ยวกับว่าเราจะช่วยโดโนแวนและหยุดการ
to stop the Solstice of Souls.
ล้างผลาญวิญญาณได้หรือเปล่า
Without this crystal,
ถ้าไม่ผลึกนี้
we are simply not strong enough to do it.
ถ้าไม่มี ผลึกนี้เราคงไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำได้นะ
Moreover,
แต่ถ้าไม่มี ผลึกของเจ้า
if not for the one we got from Jared,
เจ ริตกับเจดอสแล้วก็
we would have never found out the truth about our rebirth.
เราก็ ไม่มีวันได้รู้ความจริงในเรื่องของพวกเราแน่นอน ผลึกมันช่วยเปิดเผยความจริงนะ ความทรงจำที่ถูก
There's still much we do not know.
บิดเบือน แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่รู้
Maybe this will let us find out.
บางทีผลึก นี้อาจจะให้คำตอบเราได้
And if it hurts,
แต่ถ้ามันเจ็บปวด
I'll be by your side.
ข้าอยู่เคียงข้างท่านเสมอ
I'm counting on you,
ก็อยู่กับเจ้าแล้วล่ะน้องพี่
sister.
อ้าวรักกันจังเลยนะ เอาล่ะมา เตรียมตัว กูต้องเซ็นเซอร์ทีแน่นอนแล้ว <laughs> พี่หน้าเนี่ย บวก หวังว่าจะไม่เห็นนมนะ <laughs> เอ้ยเขาเรียกว่าบาลบูฟ กลายเป็นโกโก้ครันช์ ตามสภาพ โอ้อยู่โบนัสเยอะนะ โอเค ใช้ได้ แล้วเจอกัน